ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคะมาดเซราะกราวครับผม วันนี้ จะพาท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศ ตามธรรมชาติครับผมคือ มันจะอยู่ แถวแถวสวนป่าอ้อยทางเขาเรียกคุ้มอ้อยหวานครับผม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูต้นนี้ครับผม ถ้าคนอื่นไม่รู้ว่าเรียกว่าต้นอะไรครับผม แต่ส่วนฝั่งนี้เขาจะเรียกว่าต้นจบกครับผม แถวฝั่งนี้ยังอยู่เยอะอยู่ครับผม แต่ถ้าเป็นทางอื่นเขาจะตัดทิ้งหมดครับผม เวลาจะปลูกอ้อยปลูกอะไรอย่างนี้เขาจะตัดทิ้งหมดนะครับ แต่ทางนี้เหลือเยอะมากเลยครับผม เขาเจ้าของไม่ตัดนะครับ เขาจะปล่อยให้เป็นธรรมชาติอยู่ ดูครับต้นใหญ่มากนู่น ที่มองเห็นนั้นก็ต้นจบกครับผม แต่ส่วนป่าฝั่งโน้นก็อยู่เยอะครับผม มันเป็นป่าธรรมชาติเลยนะครับนั่น มันจะอยู่ตามธรรมชาติตั้งแต่เกิดมาตามสมัยปู่ย่าตายายครับผม ก็จะอยู่แบบนั้นแหละครับ คือไม่มีใคร ทำร้ายครับผม เขาจะปล่อยให้อยู่เป็นธรรมชาติเลยนะครับ ดูครับ ที่มองเห็นมีแต่ต้นจบกครับผม ยังอยู่เยอะครับเจ้านี้ ส่วนที่อยู่ในป่าอ้อยนี้ก็มีเหมือนกันครับผม มีตั้งหลายต้นอยู่ครับผม แต่ต้นนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรครับผม นี่ครับต้นนี้ ถ้าเขมรถ้าภาษาท้องถิ่นแถวทางสุรินทร์เขาจะเรียก เดิมตะลัวครับผม เขาจะเรียกว่าเดิมตะลัว ใบมันก็จะเป็นแบบนี้ครับนะ นี่คือใบของมันครับผมจะเป็นแบบนี้ครับ แต่ก็มีลูกกินได้เหมือนกันครับผม แต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกชื่อมันเป็นแบบไหนครับผมไม่รู้เหมือนกันครับผม รู้จักแต่ภาษาท้องถิ่นครับผม แต่พูดง่ายๆคือภาษาเขมรครับผมแต่ไม่ใช่ เขมร ทางนู้นนะครับ อันนี้คือ เขมรแถวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษครับผม เห็นไหมเขาอนุรักษ์เอาไว้ครับผมตอนนี้ก็ออกดอกแล้วนะครับอันนี้คือต้นจบกครับผมคือออกดอกแล้วครับผม ครับนี้ก็คือออกดอกแล้วนะครับนี่ แล้วก็เป็นลูกออกมาเยอะครับผม เขาก็เอาถ้ามีลูกออกมาตกอยู่เขาก็พากันเก็บเอาไป พากินข้างในมันครับ อร่อยมากครับผม เอาไปทำพวกยาพวกอะไรได้หลายอย่างครับผม คือเอาไป ถ้าแถวบริเวณนี้เขาจะเอาไปทำ ตามวัดเขาจะเอาเขาเรียกว่ากวนข้าวทิพย์ครับผม เขาก็เอา ลูกจบกนี่แหละเอาไว้ข้างในมันครับผมเอาไปตำผสมกันครับผม อร่อยนะครับ ครับส่วนฝั่งนี้ก็มีอยู่เหมือนกันครับผมนะ มีอยู่ตั้งหลายต้นนะครับนั่น ที่มองเห็นครับผม งงอยู่ครับผมว่า ทำไมเจ้าของเขา เก็บเอาไว้อนุรักษ์เอาไว้เยอะมากเลยครับผมแบบ เขาไม่ให้ตัดออกครับผม ถึงจะปลูกอ้อยปลูกอะไรยังไงเขาก็ให้ไว้แบบนั้นแหละครับ ถ้าเป็นทางอื่นคงจะตัดออกหมดแล้วครับ คือเขากลัวอ้อยไม่เกิดครับผม กลัวอ้อยไม่โต ไม่ยาว แต่แถวบริเวณแถวนี้ก็เขาก็อนุรักษ์เอาไว้ครับผมเขาก็เลยไม่ตัดออกครับผม ยังอยู่งามครับผม แดดร้อนมากวันนี้ครับผมร้อนสุดๆเลยครับ ครับผมที่ยืนถ่ายคลิปก็อยู่ใต้ ร่มนี่ครับผม ทุกคนลองดูครับผมร่มเย็นสบายครับผมนี่ มีที่นอนเรียบร้อยพร้อม ที่นอนเรียบร้อยไม่พอครับมีคนนอนอยู่ครับ นู่นครับ ยังนอนอยู่เลยเนาะ ลมเย็นสบายครับอยู่ใต้ร่มนี่ครับผม ปลูกเปไว้ยังดีครับผม ครับผมเมื่อกี้ตกใจหมดเลย ได้ยินเสียงไอ้ตัวนี้มัน อยู่ๆมัน นอนมองขึ้นบนฟ้าแล้วมันก็เห่าโฮง เลยตกใจครับผมสะดุ้งเลย ไม่รู้มันเป็นอะไรของมัน ดูมันเงยมองอีกแล้ว สงสัยจะเห่าเครื่องบินมั้ง ดูเห็นเจ้าของเขากิน อะไรก็ไม่รู้เขาก็ไปหานะ คงจะอยากกินกินไม่ได้เลยไปดีกว่า นี่คือช่วงบรรยากาศเย็นๆครับผมแต่ บรรยากาศเย็นๆแต่แดดไม่เย็นเลยครับแดดจะร้อนมากครับผม ที่จริง แล้วตะวันใกล้จะตกดินแบบนี้น่าจะบรรยากาศลมพัดเย็นๆมาครับผมแต่อันนี้ไม่ใช่เลยเงียบเลยครับผม ดูครับไม่มีลมไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่แดดส่องมาอย่างเดียวครับผม แดดส่องแสงสว่างมาร้อนก็ร้อนครับผม แบบนี้คนตัดอ้อยตายแน่นอนครับผม ไม่รอดแน่นอนครับผม ครับผมก็คงประมาณนี้นะครับ คือ มันมี เสียงหมารบกวนครับผม ไม่รู้มัน เห่าอะไรฝั่งนู้นครับผมมันจะอยู่ คนละข้างป่าอ้อยครับผม ครับสวัสดีครับ